สนับสนุนโดย OISHI ขวดแก้ว กินกับอะไรก็อร่อย เข้ากันเข้ากัน
เฮ้ย เป่าอะไร มานี่โอ้ย
เอาละ เอาละ
เป่าอะไรเนี่ย
เบิ้งแน่เบิ้งแน่อย่าเหยียบเส้นเหลือง
เบิ่งแน่เยอะๆเลย เป่าอะไร
เป่านกหวีด
เป่าทำไม
ทำไมล่ะ
อะไรไม่ใช่ทีมบอลมาเป่าทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ทีมบอลวันนี้เราเดินทางกันรถติดไงเลยเอานกหวีดมาช่วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรถติด
เดี๋ยวเราขึ้น BTS กัน
BTS
ใช่แล้วก็เลยเอานกหวีดมา
อ๋อ BTS มันต้องมีรถติดไหนลองดิ อีกที โอเคพอละ ลอก
ไม่คือจะบอกว่าจะเดินทางโดย BTS ก็เลยแบบเอามาเหมือนยามบน BTS ไงเอามาแกล้งพี่ก๊อฟ
โอ้ ย สวัสดีก่อนดีกว่าเอาเป่าสวัสดีสิ
โอเคโอเค อ่ะ
ผมจะแปลให้มันบอกว่าสวัสดีครับผมทีเจก้าและ Fucking Hero วันนี้ เราอยู่กับ รายการโอชะ OISHI ออกอากาศ 5 โมงเย็น วันพุธ ที่ True Visions 89 อีกทีและช่องอะไรและช่อง
จบ50
นั่นแหละนี่เห็นไหมมัน
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เป็นภาษานกหวีด ซึ่งจริงๆเวลายามขึ้น BTS ยามจะชอบเป่า
เขาปรับปี๊ดเดียวนะจริงๆแล้ว
ถ้าเป่าปี๊ดเวลาเหยียบเส้นเหลืองปุ๊บ เขาจะปี๊ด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 
ไม่เขาจะเดินมา ขอโทษนะครับ
ยังไง
เขาหน้ารบกวนอย่าเหยียบเส้นเหลืองนะครับขอความร่วมมือด้วย
เขาพูดอย่างนี้ เราเขาพูดอย่างนี้
จะพูดให้เราอายที่สุดใช่แต่
แต่ก่อนนั้นเขาจะเป่า200 เมตรเลยนะ
แล้วทุกสายตา
บอกไอ้ อย่างเงี้ย
ด้วยความที่รถติดแล้วก็เลยต่อเนื่องตอนที่แล้วพี่ก๊อฟ
ตอนที่แล้วไปรถใต้ดิน
ใช่แล้ว
รถใต้ดินมีไหม
ฮะ
รถใต้ดินมีนกหวีดอย่างเงี้ย
ไม่มีมันไม่มีเส้นเหลือง
อ๋อมันไม่มีเส้นเหลืองเขาเป็นกระจก
มัน เป็นกระจก
อ๋อแต่นี่มันมีเส้นเหลือง
เกิดขึ้นไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ชีวิตที่นั่งแต่ รถ
มอไซค์นะ
วิน
รถวิน
รถวินตลอดเวลา
รถแท็กซี่ประจำตัวพี่ก๊อฟประจำตำแหน่ง
แท็กซี่ประจำตัว
เราก็เลยจะขึ้น BTS กันวันนี้เพราะว่าก็จะมีของกินอร่อยๆแบบ
ตามสถานี
ตามสถานี BTS อยู่เหมือนกัน
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนี่สังเกตได้เวลา
ครับ
คือถ้าเคยนั่ง BTS นะครับแต่ละสถานีเขาจะมีของดีของเขาอยู่
ถูกต้อง
โดยเฉพาะซอยนานานี่ของดีมากลงไปซอยคาวบอยพอลงนานาปุ๊บ
ไม่ใช่ ไปบ่อยเลยเนี่ย
เอ้ยผมมีนี่เลยเพลง BT Sex
นี่คือสาเหตุของแผลนี่เลยป่ะเนี่ยเมื่อคืน
ไม่ใช่เดี๋ยวเรื่องแรงนี่มาจากพัทยา
เอาพี่ร้อนแล้วดีกว่าเราขึ้นไปตากแอร์ดีกว่ามาโดนให้ยามเป่ากัน
ไป โดนให้ยามเป่ากัน
ให้เดินให้ดาวเป่ากัน
เฮ้ยไปกัน2 คนเองเหรอวะ
ดีไหมดีไหม
อีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ดีหรอก
急に降り出す雨、君の涙をごまかす。やがて優しい光が君のすべて。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องอะไร
เนตตี้ค่ะ
โอ้โหคนหรือมะนาววะเนี่ย
นัตตี้ คนมัน เปรี้ยวเหลือเกินใช่ไหมเป็นล
สีน้อง
กลัวไม่เด่น
ูกเป็นทายาทหลานร้านนี้หรือเปล่า
เปล่า
เปล่าเดินเพิ่งเดินผ่านมาพอดีเดินทางมาถึงพอดี
ใช่
จากมหาลัยอะไรฮะเนี่ย
ค่ะมหาลัยรามคำแหงค่ะ
รามคำแหง
รามคำแหง
นี่สาวรามเปลว
เออ ครับ
นารามนา
เทียนให้แสง
แล้ว
ราม
เรียนคณะอะไรอยู่
ค่ะมนุษย์สื่อสารค่ะ
อะไรนะอะไรนะ
มนุษย์สื่อสารค่ะ
มนุษย์สื่อสาร
มนุษย์สื่อสารก็เลยต้องสื่อสารเยอะ
สื่อสารเยอะ
สื่อสารเยอะ
<laughs> เฮ้ยอย่าไปแซวน้องอย่างนั้นพี่แซวเป็นมะนาวก็พอแล้ว
เอา โอเคโอเค
น้องเนตตี้มีกิจกรรมอะไรบ้างส่วนมากทำกิจกรรมอะไร
อย่าเขินอย่าเขิน
ก็ส่วนมากก็จะเป็นถ่ายแบบค่ะ
ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
ก็เล่นละครสั้นนิดหน่อย
เล่นละครถ่ายแบบอะไรบ้าง
หนังสือ
ค่ะมีหนังสือ FHM ค่ะ
FSM
ก็สู่สายสอง
แล้วก็ซู
สายสองเล่ม
พี่ติดตามตลอด
จริงเหรอเห็นหนูไหม
พี่จะบอกให้ว่าพี่เป็นสมาชิก เนตตี้นี่ฉบับไหนฉบับไหน
ฉบับไหนอ๋อพี่ดูไม่ใช่เหรอ
ฉบับไหน อ๋อพี่ติดตามตลอดแต่พี่ไม่ค่อยจำหน้า
เออ
เฮ้ย
ตกใจ
โอเค
อย่าไปแตะเนื้อต้องตัว
ฉบับไหนฉบับไหนสรุปฉบับไหน
คะฉบับ มีอะไรอ่ะเออหนูก็จำไม่ได้แล้วว่าพี่พูดจริงนะเนี่ย
ไอ้ฟ้ามัน ใครอ่ะ มันทำจริงหรือเปล่าวะ
เหมือนงานจะเยอะไปแล้วพี่
ไปเลยเหรอเฮ้ยคุยกันก่อน
ไป ไม่จะบอกวันนี้เดี๋ยวใครทำอะไรผิดนะเดี๋ยวเราเป่าไล่ออก
ดี เป่ามาไล่ออกสนาม
แบบนี้เป็นต้น คือจำไม่ได้คืออะไร
ร้อนอะเลยอ่ะ
อ่ะร้อนระเบิด ปกติอ่ะขอคำถามสุดท้ายปกติชอบทานอะไรมากที่สุดอาหารจานเด็ดของเรา
ทานอะไรเหรอคะง่ายๆเลยพี่ข้าวมันไก่ง่ายๆก๋วยเตี๋ยว
ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ข้าวมันไก่
มันเร็วมันรวดเร็ว
เร็วมาก
ข้าวมันไก่ พี่รู้จักอยู่เจ้าหนึ่ง
ตรงไหน
โอ้โหเจ้านี้นี่อยู่สถานีนี่สะพานควาย
อืม อืม
ที่เราอยู่ตรงนี้เลย
อืมอืม
คือเลี้ยวตรงนี้นะ
ครับ
เรียกได้ว่ามันเป็นตำนานใน Facebook อยู่ขนาดนี้
โอ้โหเป็นข่าวเลย
เขาเป็นข่าวเลยว่า คือเห็นในภาพแล้วทุกคนจะต้องอุทานว่าบิดาคุณสิ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ นะคุณพระนี่
ต้องอุทานอย่างนั้นไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับตามสบายครับ
นะอยากกินหรือยัง
อยากแล้วค่ะหิวแล้ว
กินหมดไหมเดี๋ยวให้หนูกินจานใหญ่คนเดียวเลยนะ
มันมาอย่างนี้จริงๆมันมาเดี๋ยวหนูก็จะต้องอุทานแบบพี่
มันมาแบบ เป็น ครับ
บิดาสิ้นอย่างเงี้ย
ชักอยากกินแล้วแหละ
ไปดีกว่าไหมไปดีกว่าไหมไป
เอาไป
สนับสนุนโดย OISHI ขวดแก้ว กินกับอะไรก็อร่อย เข้ากันเข้ากัน
หัวเราะอะไรครับ
ผมไม่รู้ว่าผมจะร้องไห้หรือผมจะหัวเราะ ผมไม่รู้ว่าผมจะบอกอาการยังไงดีกับคุณผู้ชมตอนนี้
มาก
ยกไม่ขึ้น ผมยกไม่ขึ้น
โอ้โห คือ
ผมยกไม่ขึ้น
คำเดียวที่ผมจะต้องพูดคือ บิดาคุณสิ้นแล้ว
อืม
ลือเรื่องมากใน Facebook สีเหลืองโภชนะ
อ่า
นี่ครับอยู่กับนี่ครับพี่หนุ่มเจ้าของร้านสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่ขอแห้งไหม นิดนึงนะ
ได้ครับ
นี่ครับ เราขอเสิร์ฟพี่หนุ่มก่อนเลยก่อนพี่หนุ่มจะเสิร์ฟเราด้วยข้าวมันไก่จานยักษ์นี่ด้วย
ขอบคุณครับ
OISHI Green Tea ครับขวดแก้วขวดละ12 บาทกินกับอะไรก็อร่อยเข้ากันเข้ากันนะอ่ะ เสิร์ฟให้น้องหรือยัง
เรียบร้อยน้องบริการตนเองเรียบร้อยครับ
โอ้ไม่มีรอเลยโอ้โห
รีบรีบอยากกินมาก
พี่หนุ่มผมต้องขอชน OISHI กับพี่จริงๆผมจะบอกได้ว่านี่คือ
ได้ครับ
Amazing Thailand ของจริงครับพี่หนุ่ม
自由になる月明かりにフリー
คือคุณกล้า
ครับ
ผมเจอเมนูจานยักษ์มาเยอะ ผมบอกได้เลยว่า
เออ
ไม่เคยมีอะไรยักษ์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนคุณดูเฉพาะชามน้ำจิ้มข้าวมันไก่
เอานี่น้ำจิ้มเหรอครับนึกว่าน้ำซุป
น้ำจิ้มปกติ เขาขนาดนี้เขาจะเอาไว้ใส่ซุปนะพี่หนุ่มนะ
ซุป
อ่า
นี่มาเป็นน้ำจิ้มครับ
เออซุปชามเป็นชามก๋วยเตี๋ยวโอเค
ซุปชาม โอ้โหถามไอเดียก่อน
นะฮะ
คือปกติผม40 บาทนะ
ครับ
แล้วก็พิเศษ50
ครับ
ปีที่แล้วผมก็นึกเอ้ยลองทำจานใหญ่ดูดิเป็นยังไงก็เลยทำจัมโบ้มาก่อน
ครับ
แรกๆลูกค้าก็ตกใจตื่นเต้นแบบเฮ้ยโอ้โหข้าวมันไก่อะไร100กินคนเดียว
บอกปริมาณมาหน่อยจัมโบ้นี่ขนาดไหนครับ
ก็อย่างพิเศ
ข้าวกี่ถ้วย
ษสองจานแล้วก็เยอะกว่านิดนึงพอแรกๆก็ตื่นเต้นแบบเป็นของแปลกพอกินไปกินมาลูกค้ากินแบบกินเป็นธรรมดา
ครับ ครับ คือทีนี้จานละ100เนี่ยเขากินกันหมด
อ่า
พี่หนุ่มก็เริ่มไม่สนุกไงแทนที่จะ100ไป200ไม่ทำ
อ่า ไม่ทำ
กี่ร้อยครับจานนี้
อันนี้500 บาทครับ
500 บาท ไปเลยกับ
นะครับ
ผมว่าแกมันโรคจิตนิดๆนะคือเหมือนแบบ
ไปแล้ว
กูไม่จับไก่อยู่
เออ
ไม่หนุกเลยว่ะ
ไม่หนุกเลย
หมดอีกแล้วอะไรเงี้ย
หมดเลย
ดูสิ500มันจะหมดไหม
จะหมดไหม ก็คือ5เท่าของจัมโบ้
เยอะกว่า
เยอะกว่า 5เท่าอีก
ยกไว้
จัมโบ้5จานยังน้อยกว่าจานนี้จานเดียว
แม่ มัน
นั่นแหละ
แม่ สุดยอดครับ
ครับ
ผมบอกปริมาณมาเลยข้าวกี่กิโล
ข้าว 2 กิโลครับ ส่วนเนื้อไก่เนี่ย1 กิโล จะมาทานกี่คนก็ได้เราก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าใครอยากทานฟรีต้องมาทานคนเดียว
ครับ อืม ครับ คนเดียว
ให้หมด
มีใครเคยกินหมดไหมผมถามจริงเลย
มีใกล้เคียงครับยัง
ใกล้เคียงนี้แค่ไหน
เหลือสองคำหมด
ผมว่าพี่ให้แกไปเถอะ
ก็จะหมดไปแล้ว เออแล้ววันนั้นให้ไปไหม
เออวันนั้นนะถือว่าไม่สำเร็จนะแต่ผมก็ไม่เก็บตังค์เขานะ
ครับ อ๋อคือแบบเหมือนเป็นแบบ
แต่ก็ถือว่าประทับใจ
คือมันคือ the best คือที่หนึ่งแล้วอ่ะของที่แบบ
ใช่ใช่ แต่เขาก็สุดยอดนะแต่ในเกมคือไม่สำเร็จ
สุดยอด
เขาไม่ได้มีแต่เมนูข้าวมันไก่ที่อร่อยนี่
อืม
เรื่องชื่อของเขาเนี่ยอะไร
เนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกาเหลาเนื้อครับผมอันนี้
เกาเหลาเนื้อ
เกาเหลาเนื้อจัมโบ้เหมือนกัน
จัมโบ้อันนี้จัมโบ้
จัมโบ้อีกแล้ว
พี่จะทำอะไรธรรมดากับเขาเป็น
ปกติไซส์ปกติก็มี
สายปกติก็มี
แต่แบบเห็นพี่มาผมก็เลยเอาจัมโบ้มาไง
โอ้เอ๊ะ
เอ๊ยยังไงนะ
เหมือนโดนหลอกด่า
เอ๊ยยังไงนะ
นี่และที่สำคัญครับ
ขออันหนึ่ง
ร้านนี้ครับคุณภาพอย่างเขาเนี่ยครับสีเหลืองโภชนามีขายแล้ว OISHI green tea ขวดแก้วคนละ12 บาทอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อร่อยไหมกินกับ OISHI ไงกินกับ OISHI ยังไง
ลูกชิ้นเนื้ออร่อยมาก
เข้ากันเข้ากันเดี๋ยวผมขอกินเนื้อเปื่อยดู
ไม่ต้องมีข้าวแล้วเพราะว่ากินข้าวอย่างนี้แทนแล้วกัน
นี่มีเปื่อยกับเอ็นนะครับ เอ็นนี่เอ็น
เอ็นนะฮะ
นี่เป็นเนื้อเนื้อนี่เนื้อเนื้อก็ได้
นี่ทำให้เด็กร้องไห้มาหลายหลายยุคหลายสมัยแล้วเนี่ย
ทำไมครับ
เอ็นไม่ติด
จะลองดูไหม
เอาจริง มา
จะลองดูใช่ไหม
จะลองดู
เดี๋ยวเราจะเชียร์
เดี๋ยวร้านต่อไปเดี๋ยวผมกับน้องๆกินกันเองแล้วกันหมายถึงว่าพี่ไม่ต้องชิมละ
โอเค
โอเคป่ะ
ได้
จริงนะ
จะลองดู
อ่ะ
ผมขอลอง
ได้ครับผม
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวถ้าผมกินหมดพี่อย่าร้องไห้นะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนว่า
ผมยินดีเลยครับ
ยินดี
อาจจะเป็นผมคนแรกก็ได้
ได้ครับกำลัง
พี่จับเวลาเลย1 ชั่วโมงใช่ไหมผมได้ยินว่าผลิตแค่วันละกี่จาน
6 จานครับ
นอกนั้นหุงไม่ทันจริงๆใช่ไหม
ใช่มันทำไม่ได้เพราะว่าคุณภาพไม่ได้ถ้าเรา
โอ้ร้านเปิดปิดกี่โมงแล้วเดินทางมาไงบ้าง
ปริมาณ เปิด 8 โมงเช้าครับปิดบ่าย 3 โมงเย็นบ่าย 3 โมงครึ่ง
ครับ ครับ แล้วร้านตั้งอยู่แถวไหนครับผม
ผมอยู่ซอยโรงหนังพหลโยธินนะครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโล
ครับ
ใช่ครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลครับไปโรงพยาบาลง่ายมากครับ
ห่างจาก BTS สะพานควายประมาณ100 เมตรครับ
เดินได้เลย
เดินได้เลยครับ
ลงสะพานไปได้เลื่อนมาปุ๊บเดินเข้ามาปุ๊บ
ใช่
誰も cry oh smile 昨日 I forget 脱ぎ捨てて自由になる tree 月明かりに free。
จนแล้วจนรอดเดี๋ยวจะไปรับกันในร้านเนี่ยก็จะรบกวนลูกค้านะฮะแล้วก็มาขอบคุณข้างนอกดีกว่านะครับวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะครับกับร้านสีเหลืองโภชนานะครับขอมอบ gift set จาก OISHI กรีนีให้เลยนะครับขอบคุณมาก
<laughs>
ไม่มีแรงจะขอบคุณและดูสภาพ
เอาอย่างนี้ขอบคุณเลยใช่ไหม
ขอบคุณแล้ว
น้องเสร็จ
เรียบร้อยผมหมดหน้าที่แล้ว
เทพาแรปมาแรปเลยแล้วกัน
โอเคโอเค
ไหวหรือเปล่า
ขอ เสกเทพาแรป เฮ้ยโอ้ยพยุงเฮียก่อนข้าวมันไก่สีเหลือง
ครับเข้ามาเหรอลูก
ต้องอุทานว่า
ตาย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 
นะแรปให้หน่อย
ครับผมข้าวมันไก่สีเหลืองโภชนาโยโยอ้ออ้อข้าวมันไก่สีเหลืองโภชนาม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 าโอโอโอเคโยข้าวมันไก่เขารุ่นใหญ่มาที่นี้ต้องจานใหญ่วันที่แรกเห็นจานไก่วันที่แรกครับลมใส่โอ้ยจะกินหมดไหมเนี่ยแถวบ้านผมบอกว่าสุดยอดเลยลูกพี่จะกินใต้ละเข้ามาท้าไฟข้าวมันไก่ใจแอนก็ลองมากินได้ข้าวมันไก่ใจแอนสีเหลืองโภชนาซอยลงน้ำของโยธิน
กอดพี่เขาเนี่ย
รามาการันตีความ
กอดพี่เขานะผมกอดน้องแล้วนะ
ชี้การนักการเข้ามา
พี่ก๊อฟกอดพี่เขาเนี่ย
มาทำลายสถิติด้วยปากและท้องเราไม่ต้องกลัวอ้วนหรอกอย่าค่อยลดเอาคนอื่นเบาเบาน้ำหนักคนละเกณฑ์อย่าลืมสีเหลืองโภชนาข้าวมันไก่เฮฟวีเวททั่วประเทศรับรองไม่มีใครใหญ่กว่ามามาพวกเราเข้าฮุกกันดีกว่าโนบิตะไม่เอาโดเรมอนไม่เอาซูนิโอไม่เอาเอาข้าวมันไก่ใจแอนโนบิตะไม่เอาโดเรมอนไม่เอาซูนิโอไม่เอาเอาข้าวมันไก่
กอดน้อง
ใจแอน
โนบิตะไม่เอาโดเรมอนไม่เอาซูนิโอไม่เอาเอาข้าวมันไก่ใจแอน
สนับสนุนโดย OISHI ขวดแก้ว กินกับอะไรก็อร่อย เข้ากันเข้ากัน
กล้าครับผมกำลังจะบอกว่าร้านนี้นี่คือมันคือตำนานวัยรุ่นของเรา กินตั้งแต่สมัยยังไม่เข้าวงการคือเข้ากรุงเทพใหม่ๆนี่ลูกพี่มาร้านนี้นี่ตื่นเต้นมากเพราะนอกจากอาหารอร่อยครับวิวแจ่มมากและสาวสวยมาก เรากำลังอยู่ที่ไหนไม่ได้ครัวอินเตอร์ครับขอสวัสดีคุณแม่และดาวันแล้วก็สวัสดีพี่เมย์
ด้วย
นะครับโอ้นี่เจ้าของร้านนี่ผมสงสัยมานานแล้วว่าใครเป็นเจ้าของร้านนี่ได้ เจอไอดอลตัวเป็นๆครับคุณแม่สวัสดีครับผมก่อนจะอะไรก็ต่อไปครับ
ครับเป็นมารยาทที่ดีครับ
เป็นมารยาทที่ดีครับ OISHI กรีนทีขวดแก้วครับขวดละ12 บาทกินกับอะไรก็อร่อยเข้ากันเข้ากันนี่ผมขออนุญาตรินให้คุณแม่ก่อนเลย
มาพี่เมย์
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไม่เป็นไร
อะไรคะเนี่ย
นี่กินกับอาหารอร่อยแบบร้านคุณแม่นี่เข้ากัน
ชิมได้เลยนะ
ชิมขอชนไหมครับขอชนไหมครับขออนุญาตครับผม
ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว
ครับฝากชนน้ำผึ้งด้วย
ได้ครับ
爪にさえも体温はあるんだってね。冗談とも
ร้านตั้งมากี่ปี
ก็34 ปีแล้ว
สูตรคุณแม่คิดเองเลยหรือเปล่าครับผมแม่
ก็มีแม่ครัวกุ๊ก จีนก็มี
คุกจีนเพราะว่า
เพราะเราเคยเปิดภัตตาคารมา
อาหารจะมีทั้งไทยจีนปนๆกัน
ใช่ใช่แล้วก็บางอย่างเราก็คิดเองอย่างอันนี้อ่ะ
คิดเอง
ครับ
ก็จะเป็นตำนาน
ใช่นี่เป็นตำนานจริงๆ
ของคุณแม่คือคุณยายเป็นแบบคน
ข้าวผัดอาม่า
มา
จีนอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ออกทางหวาน
ครับ
เป็นตอนที่ผมมาใหม่ๆเนี่ยผมก็จะดูเอ๊ะเมนูนี้น่าสนใจข้าวผัดอาม่าถามว่าเป็นอะไรเขาบอกว่า
ครับ
คือเหมือนผัดซีอิ๊วแต่เอาเป็นข้าว
นะฮะ
ใช่
อืม
ใช่
อันนี้เล่าที่มาที่ไปหน่อย
แล้วก็ใส่หลายๆอย่าง
ครับ
หลายๆอย่างแล้วมีเห็ด
อันนี้นี่คือคุณยายทำให้กินตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่
จานนี้ก็
ครับ
จานโปรดพี่เลยเมื่อกี้น้อย
ใช่ใช่เด็กทุกคนต้องมาทานอันนี้ <laughs> ต้องรู้จักอันนี้
ต้องมาทานอันนี้ คือฟังดูเป็น
คลาสสิก
เมนู พื้นๆแต่คลาสสิกมากร้านนี้
ใช่
หมูกระเทียมพริกไทยไข่ดาว
ครับ
อร่อยมากครับคือรสชาติเนี่ยจะเหมือนแม่ทำให้เราทานที่บ้านคือบอกไม่ถูกเหมือนกันคือจะเป็นอาหารพื้นที่ไม่พื้น
โอ้
ไม่ค่ะ
ใช่ฮะ
โหสะใจมาก
ซอสพริก
ใจจริง
พี่ก๊อฟแสดงว่ายังนึกหวนถึงวันวานอยู่
นึกหัวถึงวันวานมากับแฟนทีไรนี่
อืม
นี่ครับ นี่ฮะเริ่มจากไข่ดาวกันเลยนี่
ครับเจาะก่อนเลย
โอ้เจาะ
เจาะ
นะฮะ
ก่อนเลย
เลยอ๋อ
แหมวันนี้เราก็เดินทางกัน
เจาะก่อนเลย
เออ
ด้วยย้อนวันอดีตนะฮะแล้วก็มาทานอะไรกันในอดีตนะฮะ
ย้อนวันอดีตกันเลยเพราะว่าเขาคือตำนานจริงๆร้านอินเตอร์เนี่ยทำไมชื่อร้านอินเตอร์คุณแม่
ใช่ไหมเมื่อ
เพราะสมัยก่อนขายหลาย อาหารหลายอย่างมีทั้งญี่ปุ่นทั้งฝรั่ง
ครับ ครับ
เออทีนี้ขายไปขายมาชักเหนื่อย
อืม ครับ
เหลือไทยกับจีนพอละ
เท่านี้ละกัน
<laughs> แล้วก็เลย
<laughs> ครับ
ตั้งชื่ออินเตอร์มา
เป็นครัวอินเตอร์มาตลอด
ค่ะ
なんてなんて弱いんだろう。言葉なんて迫力がない。言葉はなんてなんて弱いんだろう。言葉なんて迫力がない。
แกงส้มเนี่ยทำเหมือนจะง่ายแต่ทำให้ถึงเครื่องอะครับยาก
โอ้ครับ ครับ ให้อร่อย ครับ
ทำให้ถึงเครื่องอะครับยากมาก
คือตรงนี้จะเปรี้ยวแล้วก็หวานพอดี
ใช่เค็ม
ไม่หนักทางใดทางหนึ่งแล้วพอดี
ใช่ทุกอย่างแบบกลมกล่อมมากแล้วเครื่องนี้คือรู้เลยว่าตำไม่ใช่ว่าปั่นมาคือแบบว่า
ใช่ไหมครับ ครับ ใช่ครับ นะฮะ
ตำจริงๆครับ
ถึงพริกถึงขิงถึงจริงๆฮะ
เนี่ยฮะมันจะข้นคือพอมันข้นที่เรารู้เลยว่าเขาตำมาแล้วเขาละเอียดมากกับเรื่องเครื่องของแกงส้ม
ครับ นะฮะ
ถ้าอมไข่ทอดเนี่ยความพิเศษคือไข่มันหนามากคุณ
ครับ
คือ ที่อื่นเนี่ยมันจะเละมันจะ
บาง
บางๆถูกอันนี้
บางๆแต่อันนี้คือมาเต็มเต็มแล้วมากับ
เป็นชิ้นสวย
และยิ่งมากับซุปอย่างนี้
สี่เหลี่ยมอืม
ซุปอย่างนี้พอกัดเข้าไปนี่โอ้โห
ครับ เราดูอินกันมาสองคนเป็นความทรงจำในวัยเด็ก
ความทรงจำวัยเด็กจริงๆขอบคุณมากด้วยนะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอสเราจะเป็นสูตรเฉพาะของเราเอง
ก็คือที่บอกว่าเป็นทางใต้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราปรุงซอสเองเลย
ไม่เหมือนกัน ซอสที่ปรุงเองเลยนะพี่ก๊อฟพี่
ค่ะ
ซอสปรุงมาจากใต้
เมย์บอก เป็นสูตรเฉพาะทางร้าน
伝われ伝われ体伝いにこの心。
言葉なんて迫力。
ผมจะบอกให้ว่าตรงนี้คือร้านอาหารที่วิวสวยมาก ถ้าหันออกไปข้างนอกข้างนอกตรงนั้น สาวโคตรสวย
ชวบชวบชวบเดิน
ชุวับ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 
ใส่กระโปรงปลิวไปปลิวมา
วิวไปปิ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บ
อ๋อวิวสาว
วิวสาวสาวสวยมากครับคุณแม่เพราะผมนี่โต๊ะนี้ประจำ
ได้
ชั้นสอง
โต๊ะข้างบนชั้นสอง สองลงมา
อ่ะเอาเป็นว่าอร่อยทุกเมนูทุกจานจริงๆอย่างที่บอกนะ
ทุกเมนูจริง และราคาผม
ไม่ถึงร้อย
ไม่
นะครับให้คุณแม่กับพี่เมย์ฝากร้านหน่อยละกัน
สมเหตุสมผล
ฝากร้านอินเตอร์ด้วยนะคะ
ครับ
มี 3 สาขานะคะ ตอนนี้สาขาแรกสยาม
ครับ
สาขา 2 พัฒนาการ สาขา 3 ลาดพร้าว 116 ค่ะ
โอเคได้ครับแหมพี่ก๊อฟวันนี้อาหารอร่อยทุกจานแบบนี้นะครับอยากจะมอบกระเช้าให้10กระเช้าเลยพร้อมโล่นะฮะ
นั่นแหละ ยิ่งเป็นความทรงจำของเราล่าสุดยอด
ใช่ครับยังไงขอบคุณด้วยครับคุณแม่ระดาวันนะครับพี่เมย์ครับกระเช้าจาก OISHI กรีนทีมอบให้เลยครับกับทางร้านอินเตอร์นะครับสาวเปรี้ยวของเราในวันนี้ก็มาชิมอาหารอร่อยเลยวันนี้กับ
ขอบคุณมากครับผม สาวมะนาว
BTS ของเราครับขอบคุณมากด้วยนะครับ
ผมนอกจากจะมี OISHI มอบให้แล้ว
นะฮะ
ขอเสกเทพารักษ์
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยติดแขนโอ้โหว้าไปติดแขนเลย
เป็นยังไง <laughs> นี่เคยไปกินไหมตอนเรียนอยู่จุฬานี่เคยกินไหม
ครับ
เคยครับ
เคยไหมอาหารอะไรที่เป็นที่โปรดปรานมาก
ท็อปฮิตท็อปฮิต
ข้าวผัดอเมริกันข้าวผัดอาม่าไก่ผัดพริกขิง
นะ มันมาจริงมันมาจริงเคยเอาสาวมาไหม
เมนูเด็ดทั้งนั้น
ไม่เคยครับ
เคยไม่เคยเอาสาวมาอาหารมานี่แรปให้หน่อย
แรปให้หน่อย
ขอความทรงจำ
สั่งได้สั่งได้
วัยรุ่นของพวกเฮียขอหน่อยขอหน่อยเย้า
โอ้โอ้
ตำนานสยามฮ่า วับวับ
ครับ
INTER Restaurant BTS สยามเชิญมาลองซอย9สยามสแควร์ห้องแอร์เปิดมาตั้งแต่สมัยพ่อจีบกับแม่ราคาย่อมเยาคนเข้าเป็นประจำต้มผัดแกงทอดไปจนถึงส้มตำปลาดุกฟู่ข้าวผัดอเมริกันอย่าลืมข้าวผัดอาม่าพูดแล้วคันคันปากอยากเคี้ยวข้าวร้อนร้อนอ้อคันมืออยากจะซ่อมกับช้อนอ้อเดินเหนื่อยเมื่อยขาก็เข้ามาพัก
เฮ้ย เย้า อ่ะฮะ ฮะ อ่ะฮะ
มา10หรือ2คนคู่รัก
เอ้า
นั่งยาวๆสาวผ่านมาเป็นขบวนถูกใจคนไหนเปิดประตูไปชวนแล้วสั่ง OISHI ขวดแก้วให้เธออินเตอร์อินเตอร์ได้ทั้งพินได้ทั้งเพอ
โย่
มาสยามแวะครัวอินเตอร์อยู่ที่ไหนแวะครัวอินเตอร์กินข้าวห้องแอร์เอ้าครัวอินเตอร์ครัวอินเตอร์เฮ้ยครัวอินเตอร์
อินเตอร์มาสยาม
มาสยามครัวอินเตอร์อยู่ที่ไหนเอ้าครัวอินเตอร์
อินเตอร์ สุดยอดครับผมขอประจำมือคอยเตอร์ด้วย
นะฮะ แล้วกลับมาพบกับรายการโอชะกับ OISHI ได้ใหม่นะครับทุกวันพุธเวลา 5:30 นทาง Travel Channel Thailand นะครับกับพี่ก๊อฟ
ฟักกิ้งฮีโร่ละ
และ TC กล้าครับวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนแล้ว
ด้วยท่านี้ครับมาสยามครัวอินเตอร์อยู่ที่ไหนครัวอินเตอร์
มา ครัวอินเตอร์
มาสยาม
ครัวอินเตอร์อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
ครัวอินเตอร์
<laughs>